แฟนบอกเลิกผมได้4 วัน ผมก็ไม่ได้ติดต่อกลับไป แต่เขาก็ไม่ได้บล็อกผมนะครับนะยังคงสถานะเดิม เวลาที่เขาบอกเลิกคุณต้องบอกครับว่าเห็นด้วยและเข้าใจเขาเป็นอย่างยิ่งครับผมก็เห็นด้วยนะ และผมก็มีส่วนเลยบางครั้ง ผมก็มีนิสัยไม่ดี ผมก็มีคำพูดไม่ดี หนูก็มีนิสัยที่แย่ๆ หนูก็ทำให้พี่หนักใจหลายครั้งทำให้คนมีอีโก้วางกำแพงก่อนครับ ถ้าวันนี้คุณข้าม step ครับคือ2ครับโชว์การพัฒนาเลยครับ คนมีอีโก้เขาจะคิดว่าครับ คุณเนี่ยเอาชนะ มันจะยิ่งโมโห และมีการบล็อก คุณจะต้องโชว์ชีวิตครับ ขาขึ้นครับ บวกกับการเอาภาพ เก่าๆที่เคยถ่ายด้วยกันออกทั้งหมดเลย สิ่งนี้ทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่า 1 ตัดสินใจผิด 2 รู้สึกว่าชีวิตของคุณดีขึ้น 3 เริ่มที่จะกลัวว่าคุณจะไปมีความสุข หรือไปมีชีวิตที่ดีกว่า คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6 เล่มครับ เล่มที่1อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่2 100 วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่4อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่6อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ